สวัสดีครับ Baan SomWang แฟมิลี่ครับ วันนี้มาแนะนำการใช้แก้วซีลฝาน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ เครื่องซีลฝาน้ำส้มเกล็ดหิมะปกติแล้วไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นหลุมเป็นบล็อกเนี่ย มันจะเป็นขนาด 95 มิลนะครับ ก็คือจะเป็นแก้วใหญ่ไซส์มาตรฐานตามเครื่องนะครับ ผมซื้อเครื่องนี้มาครั้งแรกเขาจะไม่มีบล็อกเสริมให้นะครับบล็อกเสริมจะเป็นขนาดต่างๆ จะเป็นขนาด 75 มิล ขนาด 85 มิล เราก็จะใส่แบบนี้ครับ ทีนี้เรามาดู 95 มิลกันก่อน 95 มิล เราจะต้องมีแก้วปาก 95 มิล คือปากมันจะใหญ่อย่างแบบนี้นะครับ 9.5 เซนติเมตรหรือ 95 มิลนะครับ เราใส่ นี่นะครับปากขนาด 95 มิล ก็จะลงล็อกพอดีเลย มันจะลงร่องพอดีนะครับ มันจะมีบ่า มันจะมีขอบบ่าตรงนี้รองรับไอ้ตัวนี้ และเวลาการซื้อแก้วนะครับ ก็จะต้องดูขอบปากตรงนี้ให้มันมีพื้นที่ในการซีลเยอะๆนะครับ เวลาเราซื้อแก้วเราก็ถามเขาว่าขอปาก 95 มิล ส่วนจะกี่ออนนั้นก็แล้วแต่ความยาวนะครับ เมื่อเราจะใช้ปากแบบอื่น อย่างเช่นปาก 85 มิล ใช้กับแก้วปาก 85 มิลเหมือนกันนะครับ พอเวลาเราใส่เห็นไหมพอดี เราก็สามารถที่จะเอาบล็อก 85 มิลนี้ใส่ในปาก 95 มิลได้นะครับ เวลาเราซีล เราก็ใช้แก้วที่เป็นปากขนาดตามที่เรากำหนดนะครับ ก็จะพอดีนะครับ ปากขนาด 85 มิล 12 ออน ต่อไปเราจะใช้แก้วเล็ก แก้ว ปาก 75 มิล เราก็ควรจะต้องใช้บล็อกกับ 75 มิล ก็คือบล็อกตัวนี้นะครับ เห็นว่าเขาก็จะทำเป็นแบบไซส์มาตรฐานของเขามาเลยนะครับ เราก็เปลี่ยน 85 มิลออก ใส่บล็อก 75 มิลแทน ทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้แก้วขนาดปาก 75 มิลได้นะครับ แล้วก็ซีลเป็นปกติ ส่วนเรื่องของจำนวนออน อันนี้เราก็ไปถามที่ร้านค้าดูนะครับ อย่างที่ผมใช้อยู่นี่เป็นขนาด 6 ออน ปาก 75 มิล มันก็จะมี 7 ออนแบบปาก 75 มิลก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไปสอบถามที่ร้านค้าดู ที่หลักๆเราจะใช้ปากกี่มิลและแก้วกี่ออน อย่างแก้วเล็กเป็นแก้วขนาด 6 ออน ปาก 75 มิล ก็ถ้าขายก็แก้วละ 5 บาทนะครับ เราซีลน้ำส้มเกล็ดหิมะเสร็จเรียบร้อยก็ขาย หรือเอาไว้ทำเกี่ยวกับทำบุญลงทานที่เวลาช่วงเทศกาลช่วงบุญ ส่วนมากแก้วขนาดเล็กเนี่ยจะเหมาะนะครับ อันนี้คือปากขนาด 75 มิลนะครับ ได้จำนวน ส่วนแก้ว 85 มิล 85 มิลที่ใช้บล็อกขนาดนี้ ราคาขายนะครับทำสีน้ำส้มเกล็ดหิมะเสร็จเรียบร้อยขายก็ขายแก้วละ 10 บาท จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้จำนวนประมาณพอปานกลางนะครับ เวลาเราปั่นทีก็จะได้อยู่ประมาณ 80-90 แก้ว แก้วขนาดนี้นะครับ เวลาปั่นหนึ่งครั้ง ส่วนจะเป็นแก้วแบบ 90 มิล 90 อันนั้นคือเราต้องหาบล็อกที่มันได้ตามขนาดนะครับ อันนี้ผมเอาตัวอย่างให้ดูนะครับว่าจริงๆหลักๆที่เขาใช้กันก็จะมี 95 มิลโดยตรงกับบล็อก 85 มิลบล็อก 75 มิลนะครับ ครับ นั่นก็เป็นการอธิบายเกี่ยวกับแก้ว พลาสติกที่เราใช้ในการซีล น้ำส้มเกล็ดหิมะหรือน้ำ อื่นๆที่เราทำนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกด กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปต่างๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีครับ